สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอาหลาน channel นะคะ วันนี้เรามาดู พืชชนิดนี้นะคะ ต้นไม้ชนิดนี้กันดีกว่านะคะ ว่าเขาเป็นต้นอะไรนะคะ แล้วก็มีประโยชน์อะไรบ้างสรรพคุณเยอะแยะมากมายหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยจ้าก่อนที่เราจะไปดูนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาหลานด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาหลานทำคลิปต่อไปจ้า ค่ะและในวันนี้นะคะเรามาทำความรู้จักกับต้นกระท่อมกันดีกว่านะคะ อันนี้เป็นต้นกระท่อม ก้านแดงนะคะทุกคน อันนี้เรามาดูสรรพคุณนะคะของเขากันดีกว่า กระท่อมนะคะ เขาได้ ปลดล็อกแล้วนะคะ ในการที่ไม่เป็นยาเสพติดให้โทษนะคะ ประชาชนสามารถปลูกได้จ้าได้อย่างเสรีด้วยนะคะ ประโยชน์ของเขานะคะมีอะไรบ้างเรามาดูกันจ้า กระท่อมนะคะเป็นพันไม้นะคะ ยืนต้น ถูกนำมาใช้เป็นยาสามัญประจำบ้านนะคะ มาหลายร้อยปีแล้วเนาะ ซึ่งในประเทศไทยนะคะ มีการนำมาใช้เป็นยาแก้โรคบิดนะคะ แก้ท้องร่วงปวดมวนท้องนะคะ สามารถนะคะที่บรรเทาอาการโรคเบาหวาน ชาวนานะคะ นิยมบริโภคในการเคี้ยวใบสด เอาใบมาย่างให้เกรียมนะคะ และตำผสมกับน้ำพริกก็ได้นะคะ รับประทานนะคะ เพื่อให้มีแรงทำงานนะคะ และสามารถทนตากแดดอยู่กลางแจ้งได้เป็นเวลานานๆนะคะ โดยไม่รู้สึกเหนื่อยเลย อันนี้ก็คือสรรพคุณนะคะของเขา บางคนนะคะใช้ใบกระท่อมนะคะตำพอกแผลนะคะ ใช้ทั้งใบเผาแล้วก็ ให้ร้อนวางบนท้องรักษาโรค ม้ามโตนะคะ อันนี้ก็เป็นสรรพคุณของเขาเหมือนกันนะคะทุกคน เรามาดูประโยชน์กับสุขภาพของเรากันดีกว่านะคะ ประโยชน์กระท่อมต่อสุขภาพก็คือช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดนะคะ ในส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ เช่น ปวดที่ไม่พึงประสงค์ การบาดเจ็บทางร่างกาย เนื้อเยื่อ ปวดหลังนะคะ ระบบประสาทกล้ามเนื้อ เส้นเอ็น อาการปวดที่เกิดจากภาวะเรื้อรัง เช่น โรคระบบประสาทนะคะ มะเร็ง เบาหวาน โรคข้ออักเสบ ดังนี้นะคะ เพราะว่า บางคนนะคะ ตามความเชื่อเนาะ จะทำให้ร่างกายแข็งแรงก็ได้นะคะ อันนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะทุกคน อันนี้ก็ จบเท่านี้นะคะ คลิปนี้นะคะ ถ้ามีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์นะคะ หรือให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์ก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือกระท่อม ก้านแดงนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเป็นราคาที่สูงมากเลยเนาะ ในตามตลาดราคาทั่วไปนะคะก็จะเป็นราคาที่สูงมากเลย ก้านแดงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูของแถมกันดีกว่านะคะนี่ อันนี้คือของแถมที่ได้มาจากการซื้อกระท่อมนะคะ วิธีการเพาะนะคะก็ง่ายๆนะคะเราก็ใช้กิ่งหรือก้านนะคะของเขามาปักชำนะคะ ก็จะเกิดง่ายอยู่นะคะทุกคน